ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาต่อพระสูตรตามที่เล่ามาแล้วเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เรื่องไม่จบลงตอนที่พระน,นางนของพระเจ้าบาลันตปะคือม่เหสีของพระเจ้าบาลันตปะถูงนกสันดีลิงจับเอาไปเขาก็หมายความว่าจับเอาไปแล้วอุ้มไปแล้วเข้ากรงเล็บ แล้วก็ในที่สุดพระนางเมื่อชนะที่นกไปจับฝังจะกินไปจับต้นไม้หวัจะกินตาตุต้นใสแต่พระนางเป็นคนที่มีความฉลาดคือความเป็นบัณฑิตก็หมาที่ความฉลาดพระนางใช้ตบมือตบมือขึ้นแล้วก็ลองเสียงดังนกตกใจก็บินหนีไปมาเรื่องมาจบตอนนี้นะสำหรับวันนี้ก็เล่ากันต่อเรื่องพระสูตรนี้ไม่มีอะไรมาก บอกครั้งนั้นในเวลาที่พระอาทิตย์อสดงคหคือพระอาทิตย์ตกลมกรมมเจว่ายกปั่นป่วนแล้วหมายความเวลานี้เกิดปวดพระคันจะคลอดบุตรในพระคันเขาบรรา <c oughs> ปรากฏว่าในพระคันเขาพระราชเทวีนั้นกำลังปั่นป่วนมากมหาเมฆคำรามร้อง หมายฟ้าร้องไม่คลึมตั้งขึ้นทุกทิศชื่อว่าความหลับไม่ได้มีแล้วตลอดคืนอยังรุ่ง่น,นก็หมายความมาปวดอย่างนั้นไอ้ไม่ก็คลึมฟ้าก็ร้องป่าก็ป่าเปลี่ยวก็เปลี่ยวอยู่คนเดียวหาที่พึ่งไม่ได้ <c oughs> ความเจ็บปวดก็เกิดขึ้นทุกทรมานบวกกับความกลัว พระนางเลยไม่ได้หลับตลอดคืนท่านบอกว่าเป็นผู้ด,ดำรงอยู่ในความสุขในสมัยก่อนในสมัยที่ยังไม่ได้มาเข้าป่าในอยู่นะพระราชฐานมีความสุขมากไม่ได้แม้แต่คําพูดว่าอย่าก,กลัวเลยถ้าแม่เจ้าในหมายความท่านางไม่มีอะไรจะต้องกลัวอัเวลานี้ปรากฏค,ความทุกข์ครอบงําแล้ว แต่เมื่อราตรีที่สว่างความปลอดโปร่งไปจากวลาหกก็ดีความขึ้นแห่งพระอรุณก็ดีความออกแห่งสัตว์ผู้อยู่ในขนันของวันนางก็ดีได้มีแล้วก็ <c oughs> <c oughs> หมายความว่าเวลาถึงเวลาสว่างมันก็โปร่งหมดท้องฟ้าก็โปรง่งแล้วก็ปรากฏว่า แดดก็จ้าแไ่พ้พร้อมกันนั่นเองพรนานางก็ทรงประสูติพระราชโอรสออกพอดีกัน <c oughs> ในตามสำนวนบาลีรู้ว่าจะสังยากๆหน่อยผมก็ไม่มีเวลาดูหนังสือเมื่อก่อนก็มาการหนังสือคุยกันฟังอ่านให้ฟังแต่บอกว่าในขณะเดียวกันนั่นเองท่นานนางได้ตั้งชื่อพระราชโอรสว่าอุเทน พอถืออรดูเมฆดูอรุณขึ้นที่ประสูตรแล้วหมายความเมฆมันปลอดโปรงฟ้าก็โปร่งแสงใดดก็ปรากฏชที่วเทนในตอนนี้ท่านบอกอัลลกระดาบทเสียพิธี่า่กลา่าวว่าที่อยู่แม้อัลลักระดาบทของฤาษีพระราชาที่นำมีพระนำอัลลกะดาทที่ยังไม่ตาย ก็อยู่ไม่ไกลจากที่นั่นโดยปกติในวันที่มีฝนพันดาบทนั้นย่อมไม่ไปสูป่ป่าเพื่อประโยชน์กับผลาผลไม้หมายความเวลาฝนตกถ้าไม่หาไม่ไปหาผลไม้เพราะกลัวหนาวไปยังโคนต้นไม้นั้นเพื่อจะเก็บกระดูกเนื้อที่นกกินเห็นไหมกระดูกและเนื้อที่นกกิน ก็เป็นการพ้ดีคล้ายๆกับเทวดาช่วยเพราะนางไปอยู่ตรงนั้นฝนฟ้าก็ตกพราดาบทตามธรรมดาทั่นเข้าป่าลึกไปหาพลไม้แต่วันไหนถ้าฝนตกมันหนาวจัดมันเป็นป่าที่มีหิมะท่านก็ไม่ยอมไปไปเก็บกระดูกบ้างเศษเนื้อที่เหลือจากนกกินบ้างเอามาเป็นอาหารมาถึงทุบแล้วก็ต้มให้มีรสแล้วก็ดื่มกิน เพราะฉะนั้นในวันนั้นอนดาบดก็คิดว่าวันนี้เราจะไปเก็บกระดกูกที่ทิ้งๆบางทีจะมีกระดกูกอะไรบ้างที่สัตว์เอาสัตว์มากินจึงได้ไปที่ใต้ต้อตอนไม้นั้นสแสวงหากระดกูกที่โคนต้นไม้ได้ยินเสียงเด็กอยู่ข้างบนต้นไม้จึงแลดูเห็นพระราชเทวีจึงถามว่าเธอเป็นใคร ความจริงในตอนนั้นท่านดาบทไม่คิดว่าเป็นคนคิดว่าเอ๊ะนั่นเป็นใครคนเข้ามาอยู่ในป่านี้ไม่ได้ป่าลึกเ่น,นี้แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยดีไม่ดีอาจจะเป็นนางไม้สงสัยแล้วแต่ว่านางไม้ทําไมมีลูกเล็กตามรรมดาเทวดาเนี่ยไม่มีลูกเล็กไม่มีลูกร้องถ้าลูกของเทวดาปรากฏกายไม่ได้อยู่ในท้องเกิดเป็นอุปป,ปาติกะเกิดป่วขึ้น โอเป็นหนุ่มเป็นสาวทันทีท่านบาดาบดสงสัยอนนี้ถามว่านี่เธอเป็นใครนะมาอยู่ต้นไม้อยู่คนเดียวไม่กลัวหรือราชเทวีก็ตอบว่าข้าวเจ้าเป็นหญิงมนุษย์เจ้าค่ะฉันไม่ใช่ไม่ใช,ไใช่ไม่ใช่เทวดาไม่ใช่นางไม้หรือไม่ใช่นางเทพสินดาเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาเจ้าค่ะท่านบรดาบด ท่านก็จึงถามมาสงสัยท่านถามว่านี่เธอมาอย่างไงนะไอ้ป่าเปลี่ยวอย่างนี้ไกลแสงไกลที่นี้ไม่มีคนเดินผ่านไปเพิ่นมาเธอมาได้ยังไงพรนนางก็ตอบว่าฉันไม่ได้มาเองเจ้าค่ะนกชันดีเลียงมันนําฉันมามันหวังจะนําฉันตันฉันกินเป็นอาหารและบรรดาบูิเชิงกล่าวว่านี่เธอลงมาข้างล่างเธอ พระรจชเทวีก็กล่าวว่าข้าพเจ้ากลัวแต่ความเจือด้วยชาตินี่หมายความกลัวจะผสมชาติผิดเพราะว่านางนนเป็นเชื้อราชตระกูลเป็นพระราชินีข้าพเจ้าอละกปะแต่ว่าจะไปคุกเข้ากรดาบทซึ่งเป็นมือชายแม่ก็แก่เหลาเยเช้ด,ด้วยคงจะข้าวปู่ดีไม่ดีก็คราวอตมาแล้วราวผมพูดเนี่ยแก่แล้ว และก็พ่อนางนี่ก็เพิ่งมีลูกคนเดียวยังสาวมากและความสวยก็ยังดีเป็นว่านางบกลัวจะมีความเจือหรือคลุกคล้ากันโดยชาตพาิพระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้าพรอนดาบทถามอยากจะทราบว่าท่านเป็นใครท่านดาบทก็ถามว่าเอ็มี่เธอนี่ เกลียงไม่ไปสมชาติผิดชาติผิดสีนี่ถามเธอเป็นใครพนางก็ตอบว่าก็ไปเจ้าเป็นกษัตริย์เป็นพระราชาเทวีของพระเจ้าอัลลกปะปันตปะ,ะ,ตปะพนดาบอกกันตอบว่าแม่ฉันเองนี่ก็เป็นกษัตริย์เหมือนกันนะเป็นกษัตริย์แล้วก็ออกมาบวชพระราชาพร,พระสมเด็จพนางยังกล่าวว่าถ้ากันนั้นท่านจงทะแถลง มายากษัตริย์ให้ดูความจริงมายากษัตริย์เขาว่ายังไงท่านศีเขาว่าผมก็ไม่ว่านะท่านศรีว่าผมก็บอาจะว่าตามนศรีนศรีไม่ว่าก็แล้วไปเป็น้นุว่าท่านดาบุก็ฟันสันแสดงแสดงมายากษัตรท่านทราบพูดทราบวอามายากษัตริย์เป็นยังไง <c oughs> ก,ก็ว่าเจทวีว่าเมื่อทรงฟังแล้วก็เข้าใจว่าองค์นี้เป็นกษัตริย์แม่ จิงกล่าวว่าถ้ากันนั้นท่านจงขึ้นมาแล้วพาบุตน้อยเข้าไปเจ้าลงไปด้วยบรรดาบทนั้นทําทางขึ้นข้างหนึ่งหมายความทาทางขึ้นไปข้างหนึ่งเมื่อขึ้นไปแล้วรับเด็กเมื่อพระเาเทวีกล่าวห้ามว่าอย่ามือมาต้องร่างกายฉันนะอย่าจับฉันนะฉันเป็นผู้หญิงแล้วก็ฉันเป็นกษัตริย์ ท่านดาวก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันจะไปจับเฉพาะเด็กฉันไม่จับเธอคือจึงไม่ไพยายามจับพระนางแล้วอุ้มเด็กลงมาแม้พระ,พร,ะราชเทวีก็ลงตามลงมาครั้งนั้นท่านพระดาบดึงนำนางไปสู่อสมชนบทอสมบทไมายความที่อยู่ไม่กระทำศีลเพศเลยไม,มไม่ยอมไม่สิงนขาดเพราะการร่วมบวเณี ต่างคนต่างอยู่อยู่ก็ได้ความเมตตาปราณีถ้านุบุรงพันนางด้วยและท้อทลูกน้อยด้วยนเคราะ์ให้มีความสุขนำน้ำพึ่งที่ไม่มีตัวมา <c oughs> แล้วนำนำข้าวสาลีอันเกิดเองมาให้ได้ต้มเป็นยาคูแล้ว เมื่อบรรดาบทนั่นกำลังบํารุงอยู่อย่างนั้นเคีเลี้ยงดูมีความอิ่มหนำสมานาต่อมาในการอื่นว่านานก็คิดว่าเราไม่รู้จักทางมาและทางไปเลยใกล้มาเนี่ยมาทางไหนก็ไม่รู้นกมันพาเหาะมาและทางที่จะกลับก็ไม่ทราบไปจะกลับทางไหนแต่ว่า ท่านบอกว่าแม่เหตุสพแปว่าความคุ้นเคยของเรากับดาวบทนี้ก็ไม่มีหมายความไม่รู้จักมาก่อนด้วยเวลานี้ก็ยังไม่ส,น,น,สนิทสนมกันดาวบที้องระมัดระวังศีลเพราะว่าพราะนางวางท่าแบบนั้นอย่าถูกตัวฉันนะอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะท่านก็เลยไม่ใกล้ความกระสันก็ไม่เกิดกับพระดาบทจึงได้คิดแต่ว่าถ้าว่า ดาบดงคงนี้จะทอดทิ้งเราไปเสียเราก็ดีลูกก็ดีทั้งสองคนก็จะถึงกับความตายในที่นี้เองเราควรทำบายอย่างใดอย่างหนึ่งทำลายสิงของบรรดาบทลูกนี้เสียเอามแล้วนี่เอาเข้าแล้วค <c oughs> ว,วายเขาอ่อนขิดบันดาบทเขาแล้วเราควรจะทำบายอย่างใดอย่างหนึ่งทำลายสิงของบรรดาบทลูกนี้เสีย ทำโดยการที่ดาบทรูปนี้จะไม่ปล่อยปละละเลยเราไปหมายความที่ทําอย่างนั้นเจตนาร้ายไม่มีไต้เกรงวัรดาบทนี้ท่านหนีไปนางก็ตายลูกก็ตายเพื่อชีวิตของตนเองและเพื่อชีวิตของลูกก็ต้องทําทุกอย่างตามที่จะทําได้พระราชเทวีจึงทรงประลบบหลอมพ่อนดาบทด้วยการสแสดงผ้านน่งผ้าห่มหลุดลุ่ยบ้าง ให hey, ้ถึงความไม่น่าแถ่ยงศีลแล้วพลเอกวัาทำหลุดลุยบ้างยั่วบ้างยาวบ้างสัมผัสกายบ้างหยิบโน่นประคองนี่บ้างดาบดเดินไปมาทีเห็นว่าท่านจะเซ่คนจริงไม่ได้เซก็บอกว่าเห็นท่านจะเซเข้าประคองบ้างเอาอดเอาใจทุกอย่างดาบดเผลอก็โนดบ้างบีบบ้างอีตัวนี้ที่ไอไฟขั้วบวกบวกับคั้วลบปนชนกันเนี่ยมันก็ไม่ไหว ตั้งแต่วันนั้นมาทั้งบทชนทั้งสองก็อยู่ร่วมรักกันอยู่ในฐานะสามีพัญญาที่ความจริงก็ไม่ไดจะโทษจะถามว่าสินขาดไหมก็ความจริงดาบทฤษีนี่เขาคุยแค่สินห้าก็พอใน่บริการหนึ่งจะถือว่าเป็นชู้กับพัญญาเขาบอกคนอื่นเวลานั้นในฐานะภัญญาคนอื่นไม่มีแล้วนางอยู่โดดเดี่ยวพิสรภาพ ขึ้นชสิงกาเมย่่อไม่ไม,ไม,ไม่ไม่เป็นที่ละเมิดกับพระดาบท,ทั้งกลาวว่าวพระบาลีว่ากุมารโอเทนยกทัพช้างเดีย๋ยวเดี๋ยวลาห้านาทีจะยกทัพได้ไม่ได้ไม่ทราบานกล่าวว่าต่อมาในวันหนึ่งพระดาบทจด,ดูความประกอบแห่งดาวฤกษ์เห็นความหมุนหมองแห่งดาวกษัตริย์ของพระเจ้าพลันทปะ เี่ท่านเก่งนะในการดูดาวได้ฌานสมาบัติจึงตัดว,ว่านางผู้เจริญพระเจ้าประดัปะในเมืองโกสัมพีสวรรคโลกแล้วแต่ความจริงท่านไม่ทราบเพราะว่านางไม่ได้บอกว่าเป็นพระเหสีของใครมาก่อนท่านไม่ทราบพ,พระราชาเทวีจึงถามว่าเป็นพระเหตุไรพระเจ้าค่ะทำไมท่านยังตรัสอย่างนี้ ท่านมีความมาคาดกับพระเจ้าพรันตปะอย่างนั้นหรือต <c oughs> นดาบทก็บอกว่าไม่มีพน,นางฉันไม่ได้โกรธเคืองกับพระเจ้าปรันตปะเรานามผู้เจริญเราเห็นความเศร้าหมองของดาวประจาอ,องค์พระหมากษัตรว์คือของพระเจ้าปรันตปะจึงพูดอย่างนั้นพระราชทีวีก็ทรงพระกันแสงแล้ว ครั้งนั้นดาบดจจงได้ถามพันนางพระาเทวีว่านี่เธอร้องไห้เพราะอะไรทําไมจึงได้ร้องไห้เมื่อพระราชเทวีจัดบอกความที่พระเจ้าปรนันตปะนั้นเป็นพระราชสวามีของพระองค์แล้วก็จึงได้บอกว่าอย่าท่านจึงบอกว่าอย่าร้องไห้ไปเลยนางธรรมดาของสัตว์ที่เกิดมาแล้วย่อมตายแน่แท้เหมือนกันไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยงเด้งของความตายไปได้ นี่ถ้าฟังเรื่องนี้แล้วก็จำไปด้นะพะนางตัวพัดพระจากของรักที่จายจางพระราชสวามีต่อมาก็มาทร,ราบว่าพระราชสวามีตายความรักยังผูกพันอยู่พระราชเทวีจึงกล่าวว่าหม่อมฉันทราบก็พูดถึงเจ้าว่าคนเกิดมาแล้วมันต้องตายพันดาบ,บทนินเน่บอกว่าถ้าอย่างนั้นทําไมหล่อนทึงได้ร้องไห้พระราชเทวีก็บอกว่าบุตรของหม่อมฉัน เขาไว้วงลูกผูกคอนมีความรักในลูกเป็นผู้คนเกลาจรสมบัติเพราะเป็นของตระกูลถ้าว่าเขาอยู่ในเมืองเขาจะได้ยกสเสวกชาติคือได้เป็นราชาบัดนี้เขาเกิดเป็นผู้เสื่อมใหญ่เสียแล้วด้วยความโศกถึงอย่างนี้ไอ้ความโศกที่เกิดขึ้นโศกอย่างนี้นะไม่เหโศกเสียนายพระเจ้าพรลันตปะ ยังได้ร้องไห้พระพุทเเจ้าโปรดทราบตามนี้ด้วยท่านบรรดาบทที่ด้กล่าวว่านางถ้านางต้องการอย่างนั้นมันไม่เป็นไรช่างเถรนางอย่าคิดไปเลยทว่าหล่อนทว่าถ้าว่าหล่อนมีความปรารถนาจะให้ให้บุระราชบุตรได้ราชสมบัติฉันจะทำการอย่างนั้นให้เขาให้ได้ราชสมบัติตามความปรารถนา ร่างนั้นพันดาบทได้ให้พินและมนสำหรับช้างรักใครแก่ราชบุตรของพนางแล้วในเวลานั้นช้างหลายแสนมาพักอยู่ที่โคนต้นไซย,ย้อยลำดับนั้นพันดาบทจึงได้ตัดกับพระกุมาว่าเมื่อช้างทั้งหลายยังไม่มาถึงที่นั่นเจ้าจงขึ้นต้นไม้ เมื่อชางทั้งหลายมาถึงแล้วจงไร่หมดบทนี้ดีดสายพินสายนี้ช่างทั้งหมดก็ไม่อาจแม้จะหันหลังกลับมาดูวิ่งหน,นีไปหลังจากนั้นเจ้าพึงลงมาขุมานนั้นก็ทําอย่างนั้นตามตามที่สั่งทุกอย่างกลับมาทูลบอกความเมตต่อความที่ทําไปแล้วทุกทุกประการขั้นถึงวันที่สอง รรดาบทจนได้ตรัสก,กับกุมารว่าวันนี้เจ้าจงไร่มนบทนี้แล้วก็ดีดพินสายนี้ช้างวิ่งไปเหลียวหลังมาดูหน่อยแล้วก็วิ่งหนีไปอีกวันก่อนไม่เหลียวกลัวที่สุดในการตอบมานั้นกุมารก็ทรงตามที่ทาตามคํา,า,าคสั่งทุกอย่างแล้วกลับมาทูลความให้ทราบตามที่ปฏิบัติแล้วมีผล อันดาบุรจึงตัดเรียกพระมารดาของผู้กุมารนั้นมาแล้วตัดว่านางผู้เจริญหล่อนจงให้ข่าวสายเจ้าบุตรของหล่อนเขาเขาไปจากที่นี่จกเป็นพระเจ้าแผ่นดินจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแน่พระราชเทวีจึงได้ตัดเรียกพระาราชกุโรสมันแล้วจึงตัดว่าพอเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าพลันดปะในเมืองโกสัมพี นกหัดสันดีเลียงนําแม่มาทั้งจาขนาที่มีคันลูกอยู่ลูกอยู่ในท้องแล้วก็จัดบอกชื่อของเสนาบดีเป็นต้นแล้วอัดว่าเมื่อเขาพากันเมื่อเขาพากันไม่เชื่อเจ้าจงเอาผ้ากำพลอันเป็นพระภูษสาหม่มแล่ว่าธรรมรงอันเป็นเครื่องประดับของมิดานี้แสดง เมื่อตัดอย่างนี้แล้วก็ส่งพระราชบุตรไปเป็นอันว่าการส่งไปก็ได้กันแค่การส่งไปรรมบดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะไปจากนี้ไปไม่ได้เพราะเวลามันหมดวินัยห้านาทีก็คุยกันก่อนในตอนนี้ก็ย้อนหลังสักนิดหนึ่งคืออ่านหนังสือนีอ่กราคลาดอยู่บ้างนะสำนวนไม่ได้สละสนวยไม่ได้ดูหนังสือไม่จำได้ความไม่ก่อน ก็รวมความว่าขึ้นชอว่าชีวิตของคนนันเปลีนอนิจจังว่าเจ้าเทเนไน้เกิดใน,นตระกูลกษัตริย์เป็นลูกของกษัตริย์ตัณฑภัตธาจากกันมาแล้วพระเจ้าจบรันตปะก็เช่นเดียวกันเมื่อเป็นไห้ถ้าจะเป็นไหมต่อไปได้ไงก็ไม่ทราบอาจจะมีไม้เห็งสีน้อยน้อยเล็กเล็กอีกมากก็ได้รวงความว่าชีวิตถึงแม้ว่าจะเป็นกษัตริย์ก็ไม่พ้นจากความตาย เป็นพระเจ้าปันตปะก็ต้องตายคงหนึ่งแต่พี่พระพุทธเจ้ากล่าววา่าปิยโตูชายาตีโสโกปิยะตูชายเตีปยังความเศร้าโศกเสียใจายมาจากความรักภัยอันตรายมาจากความรักพั้นางที่ต้องเสียใจเพราะว่ามีความรักในพระเจ้าปันตปะซึ่งเป็นพระราชสวามีภัยจะเกิดมีขึ้นมันได้เพาราะใส่ัยรชาชโอรส คือพระราชบุตรควรจะเป็นกษัตริย์เธอว่าอย่างนั้นถ้าจะไม่ได้เป็นกษัตริย์เธอคงเสียใจรวมความว่านิทานวัตถุพระสูตรที่กล่าวมาในตอนนี้เป็นเรื่องของอนิจังทั้งสิน้นไม่มีอะไรเที่ยงพน,นางอยู่ในพระราชฐานต้องถูกนกจับมาพระเจากคุณของรักของชอบใจพระราชาสวามี แล้วต่อมาในตอนนี้ท่านอันลบะ,ะกาศดาบดท,ท่านตั้งใจว่าจะบวชเพื่อความพ้นทุกข์ในที่สุดพันนางก็เกิดไม่ไว้วางใจเกรงว่าพันดาบทจะทิ้งไปก็ตั้งต้องทำให้พรรดาบดตท่งแก่แล้วกลับกลายเป็นคนหนุ่มใหม่นั่นคือต้องมีเมียสาวอันนี้ก็เป็นอนิจังอีกมันไม่เที่ยงแล้วเป็นอนัตตาความเป็นโสต,ต้องสลายตัวไป แต่ความเป็นมาของชีวิตไม่อยู่มันก็ไม่มีสมุขมีแต่ความทุกข์ฉะนั้นเขาบรรดาแทนพุทธบริษัทไอความเปรียนญนจังคือไม่เที่ยงก็ดีทุกขงังความเป็นทุกข์ก็ดีอนัตตาในที่สุดพังสลายตัวก็ดีมันมีทุกสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงเล่าให้ฟังนี้เป็นเรื่องราวก่อนหน้าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จมาสู่เมืองสู่เมืองโกสัมพี ก็รวมความมาสิ่งทั้งหลายดดานี้ที่ท่านฟังก็จงนึกว่าทั้งหมดอาจจะทิ้งเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งความแก่ทิ้งเราเหมือนกับอนรประกระดาับทแน่แต่ความพัดพลาดจากของรักของชอบใจต้องมีกับเราแน่บิดามันดาเป็นที่รักต้องจากเราไปและเราอาจจะจากท่านอยากเป็นไม่เป็นไรจากตายเดี๋ยวหลังก็ไม่พบ ฉะนั้นขบันดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าประมาทในชีวิตจงคิดว่าการเกิดอย่างนี้มันเป็นทุกถ้าเราจะเป็นเทวนาแล้วผมก็มีสุขโชคราเรามุ่งม,มา่ปรารถนาจุดเดียวคือนิพพานนั่งขึ้นหนึ่งนึกถึงความตายไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันจะต้องตาย หลังจากนั้นยดคุณพระรัตนไรัยทางสามรายการคือพระพุทธเจ้าประธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นอิพึ่งปฏิบัติตามท่านท่านว่าอย่างไหนดีเราทําตามอย่างไหนไม่ดีเราคุนละแล้วก็ท่งศินให้บริสุทธิ์ผุดฟองไม่ทําลายศินด้วยตนเองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศินแล้วก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศินแล้ว จิตตั้งอยู่ในพรมบหารสี่เป็นปกติจิตมีเมตตาความรักคนและสัตว์ในโลกเสมอด้วยรักตัวเราจิตมีความสงสาราัถนาจะเกืก่อนเลืเกื้อนูลให้คนและสัตว์มีความสุขทำได้หรือไม่ได้ใจอย่างนี้เป็นสุขเราจะไม่อิจฉานสยามใครแม้บางคลอื่นได้ดีพรอยินดีด้วยเราจะไม่ซ้ำเติมใครจะวางเถิเมื่อเมื่อบคลอื่นเพื่พรำ เทียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเราหวังพรนิพพานได้แน่ถ้ายังไม่ถึงพระนิพพาเนเพียงใดถ้าตายจากความเป็นคนก็ไปเป็นเทวดาหรือพรมลงมาจากเทวดาหรือพรมจะไม่พบกบบายภูมสี 4, คือเป็นสัตวน์นรกเปรตสุรกายสัติจันรจะไม่มีกับบุคคลผู้มีความรู้สึกอย่างนี้ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาสวดทรงสาวสวย มีโรคภัยน้อยย่อมเป็นที่รักขบาบุคคลทั้งหลายแอายุยืนนานทรัพย์สมบัติสิงนครานจะบ,บริบูรณ์พ่อพูนไม่มีอันตรายกับทรัพย์สินแล้วก็บุคคลอยู่ใต้บังคับบัญชาอยู่ในว่าจะทําให้เรามีความสุขวาจาจะเป็นที่พูดอะไรใครก็อยากฟังใครก็อยากเชื่อและจะไม่เป็นคนไรส้สติสมัยทัญญาวาสจะไม่ฟันเฟืองคือไม่เป็นคนบ้าและไม่เป็นคนเป็นโรคสมรษา เดบรรดาท่านพุทธบริษัทมองดูเวลาก็หมดแล้วขอลาก,ก่นขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ูผล,ลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี